สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการใช้ไฟนีออนแบบโซลาร์เซลล์ตอนนี้นะคะเราได้คัดเลือกสินค้านะคะที่มีคุณภาพมานำเสนอให้กับทุกท่านแล้วค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเรามีไฟนีออนแบบโซลาร์เซลล์นะคะซึ่งใช้วัสดุเนื้อดีนะคะ ไอ พี หกเจ็ด เป็นมาตรฐานที่สามารถที่จะกันน้ำได้นะคะและกันฝุ่นได้เป็นหลอดไฟที่มีความแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้เหมือนเหมือนกับไฟบ้านเลยนะคะอันนี้ค่ะขนาดหกร้อยวัตต์ซึ่งความยาวของหลอดนะคะก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะก็ประมาณสองไม้บรรทัดได้นะคะก็สามารถที่จะใช้นะคะได้เทียบเท่ากับไฟบ้านเลยนะคะเหมือนกับไฟบ้านเลยนะคะก็คล้ายๆกันเลยแสงสว่างก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่รุ่นนี้มีความพิเศษคือสามารถที่จะเปลี่ยนได้ถึงสามแสงด้วยกันนั่นก็คือแสงไล่ยุงแสงวอร์มและแสงขาวสว่างนะคะซึ่งวิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะคะนอกจากที่จะมีตัวของไฟ นีออนแบบโซลาร์เซลล์แบบนี้แล้วนะคะมันจะมีขั้วต่อตรงนี้นะคะเราสังเกตขั้วต่อตรงนี้นะคะก็จะจ้ำนะคะแล้วก็เชื่อมต่อแบบนี้สายจะยาวห้าประมาณห้าเมตรนะคะแล้วก็เอาหลอดเอาแผงนะคะเอาหลอดไว้ในที่ที่เราต้องการและแผงไว้บนหลังคาติดคล้ายๆกับไฟหลอดตุ้มโซลาร์เซลล์ค่ะและที่สำคัญคือมันมีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถที่จะยึดผนังนะคะให้ความสวยงามแบบไฟบ้านของเราเลยนะคะก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะก็สามารถเปลี่ยนแปลงแสงได้ถึงสามแสงด้วยกันนะคะก็ถ้า เป็นระบบอัตโนมัตินะคะเมื่อแผงไม่โดนแดดแผงก็จะออกอัตโนมัติแบบนี้นะคะสว่างนานค่ำถึงเช้านะคะหกร้อยวัตต์นะคะอันนี้เป็นขนาดหกร้อยวัตต์ถ้าอยากจะเปลี่ยนแสงก็เปลี่ยนตรงสีแดงตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นขาวก็ได้ นะคะแบบนี้สีขาวสว่างแบบนี้นะคะสีไล่ยุงนะคะสีวอร์มและขาวมากๆสว่างแบบนี้เลยนะคะแผงก็เป็นแผงอลูมิเนียมนะคะเป็นวัสดุอย่างดีของเราคัดเลือกวัสดุเนื้อดีนะคะมีความแข็งแรงทนทานและมันจะมี ขาตั้งให้นะคะขาตั้งแผงวัสดุน็อตยึดนะคะอันนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะคะมันจะมีที่ยึดตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะยึดติดกับผนังแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นในลักษณะผนังแบบนี้ก็ได้หรือยึดแบบนี้ก็ได้หรือจะพกพาไปไหนก็ได้นะคะรุ่นนี้เพราะว่าน้ำหนักของมันนะคะก็มีน้ำหนักไม่หนักมากนะคะขนาดพอเหมาะแล้วก็สามารถที่จะพกพาไปไหนก็ได้ด้วยนะคะการใช้งานก็ง่ายมากๆแค่เชื่อมต่อสายก็จะเป็นระบบอัตโนมัติและเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เองถึงสามสีด้วยกันนะคะเมื่อแผงไม่โดนแดดนะคะอันนี้จะลองคว่ำแผงดูนะคะเพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันเราจะเสมือนกับว่ามันไม่โดนแดดนะคะแผงไม่โดนแดด มันก็จะออกอัตโนมัติแบบนี้สว่างนานค่ำถึงเช้ามีความสวยงามมากนะคะ ก็คือสวยงามและทนทาน ก็คือเหมือนกับเราใช้ไฟบ้านปกติได้เลยนะคะ สว่างตั้งแต่ค่ำถึงเช้าไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียว ซึ่งรุ่นนี้นะคะเราคัดเลือกวัสดุเนื้อดีเกรด เอ เลยนะคะ เป็น ไอ พี หกเจ็ด กันฝุ่นกันน้ำได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะ ทางร้านมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ปั๊มน้ำนะคะ ร้านอยู่ตรง ทางลงด้านหลังสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางติดถนนใหญ่มาทางโรงแรม บี ทู นะคะ ก็สามารถที่จะทักมาทางเพจก็ได้นะคะ หรือว่าทักมาทาง ข้อความนะคะ ทาง ไลน์ ก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์ติดต่อกันก็ได้ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ได้ทั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์และไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งร้านของเราก็ ยินดีนะคะที่จะให้บริการงานโซลาร์เซลล์และถ้ามีสินค้าดีๆนะคะ หลายๆแบบของโซลาร์เซลล์แบบไหนที่ดีๆ เราก็จะมานำเสนอแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ได้ทางเพจให้กำลังใจได้ทางเพจหรือ YouTube ก็ได้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่รุ่งแจ้งการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์สว่างใช้งานง่ายค่าไฟศูนย์บาทสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ